ายค่ะโชคคนทัพค่ะพบกับ มังกี้วีซีค่ะ
แต้มไหมล่ะ
วันแรกพอได้ให้กับโอ้แล้วกระโดดผิดจังหวะค่ะ
ดอกได้จากการเสิร์ฟ
ไม่ได้เสิร์ฟเอสสักหน่อย
ยังมีปัญหาเรื่องบอลตั้งบอลตีอยู่ค่ะ ต้องตีกันใหม่ค่ะฝั่งมังกี้วีซีค่ะ
ลง
แล้วไม่ออกค่ะลูกนี้
หลายรอบแล้วนะ
สิบสองต่อสี่ค่ะ
หลายรอบแล้วนะ
บอลแรก
ซับ
ไม่ค่อยเข้าแล้วก็
อ่า
บอล เซตมันค่อนข้างมีปัญหาไงฝั่งมังกี้วีซีค่ะ แล้วโดนทิ้งห่างออกไปเก้าใบหรือเปล่าคะสิบสามต่อสี่ค่ะ
ดอก
ลูกนี้เสิร์ฟแรงออกไปอ่ะ ไปเป็นแต้มดีของฝั่งมังกี้วีซีค่ะแล้วหมายเลขสามค่ะลงไปเสิร์ฟให้กับทีม สวัสดีค่ะ บอลแรกดีเช่นกันค่ะให้กับเบอร์สิบค่ะตีเอาแล้วกระโดดหลอกทำให้เสียจังหวะไปค่ะ ต่อไปเป็นแต้มของฝั่งโชคคนทรัพย์ได้อย่างรวดเร็วค่ะสิบสี่ต่อห้าค่ะ แล้วลงไปเสิร์ฟค่ะหมายเลขหกค่ะ เสิร์ฟซ้ายค่ะ
ดังอึดแล้วมันก็ต้องข้ามแล้วแหละ
แล้วบอลแรกพอได้ค่ะมันวิ่งตั้งไปก่อนแล้วมันเหมือนจะอันนี้ค่ะ มันน่าจะล้นไปแล้วค่ะแล้วกระโดดขึ้นบล็อก เสียจังหวะเลยค่ะกลับไปเป็นแต้มของฝั่งมังกี้วีซีค่ะ บอลแรกพอได้ค่ะนี่ค่ะ
นายใครเปิดตอนแรกเมื่อกี้
ยิงเบาๆค่ะเดี๋ยวไม่นึกถึงกันค่ะ
โอ้โห
สิบสี่ค่ะ นี่ค่ะบอลแรกสวยค่ะให้กับสามค่ะลูกนี้โอ้ย
เย้ ออกอีดอก สักอยากจะเล่นบอลชงบอลสูตร
ขึ้นสวยค่ะลูกบอลเหลือลงพื้นค่ะ สิบสี่ต่อเจ็ด กรรมการไม่ไหวแล้ว จาก อาร์ หนึ่ง ลงมาเป็นสกอร์แล้วสกอร์ตอนนี้นอนหลับไปแล้วค่ะ
ลงด้วย เฮ้ยกลางหนัก
เปลี่ยนตัวค่ะ แต้มแปดค่ะ บอกบอก สิบห้าสิบห้าแปด เอ้ยเอาเดี๋ยวพี่ก็ได้ เราไม่ข้ามค่ะลูกนี้ แน่ๆค่ะนักเตะบอลเล่ถือ
พรุ่งนี้พวกแกต้องมาเชียร์ฉันคู่แรก
สกอร์แบบไฟฟ้ามาได้ไหมคะ นี่แล้วค่ะ
ได้พี่กุ้ง
ต่อตาข่ายค่ะลูกนี้ สิบเจ็ดต่อแปดค่ะ
นั่งแล้ว
แล้วสต่อหมายเลขสิบบอลแรกเข้าโซนอยู่ค่ะแล้ว
ตี
ชาร์จข้ามไปแล้วใช้บล็อกยังเก็บได้ค่ะอีกหนึ่งบอลค่ะตีเลื่อนออกไปค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วเลื่อนออกไปค่ะ
<laughs>
แล้วช่วยบอลได้ดีค่ะ
ตี ตี
แล้วแต่ว่าเล่นไม่ถนัดค่ะฝั่งมังกี้วีซีค่ะเขาเปลี่ยนตัวค่ะ
ไอ้เหี้ย
เอา หมายเลขสิบเก้าออกค่ะเอาหมายเลขเจ็ดลงค่ะ
โอ้ย
นี่ค่ะชาร์จบอลสูงจากกลางสนามค่ะมาลงกลางสนามอีกฝั่งค่ะ
อีปอปอจะมาโฮอยู่อะ
อี พีค่ะไปค่ะชวนนักกีฬาคุยค่ะเขาแข่งอยู่ค่ะ
โอ๊ตลงดิ
สิบเก้าต่อเก้าค่ะ
อย่าเพิ่งแป๊บนึงเล่นแต้มหนึ่งก่อน
แล้วยืนตีไปก่อนค่ะหมายเลขหก แล้วหมีภูให้ใครเอ่ยโค้งบานๆค่ะแต่ว่ายังเก็บไม่ได้ค่ะ
โค้งบานบาน <laughs> โค้งบานบาน
นี่ค่ะ บานอีกทีนึงค่ะไหนพี่ขอดูบานทีที่สามค่ะหมีภู โอ้โหไม่มีโอกาส
โอ๊ต
แล้วเมื่อกี้พี่สาวกับพี่บูทำอะไรกัน
ค่ะ สิบต่อสิบเก้าค่ะเป็นแต้มของฝั่ง
ดูดนม
มังกี้วีซีค่ะ
ของบานบาน
เสิร์ฟดีค่ะบอลแรกสวยค่ะ
เฮ้ยสวย
ให้กับ จิ้มลูกนี้ค่ะแต่ว่ายังต่อบอลกันได้ดีค่ะ แต่ว่าตีไม่ถนัดแล้ว
เฮ้ย
under โด่งๆสูงๆค่ะนี่ค่ะต้องถึงถึงนี้ค่ะแล้วจับบอลไปค่ะแต่ว่ายังยืนยืนอยู่ค่ะไม่ถูก
เออ บอลสองเสียยากจะโอ๊
แล้วโดนทุบเลยค่ะ
ย ไอ้เหี้ยลิฟอ้วนอะ
สิบเอ็ดต่อสิบเก้าค่ะ
จีลิฟออก
อืม ยี่สิบต่อสิบเอ็ดค่ะ กลับไปขึ้นนำอย่างต่อเนื่องอีกครั้งค่ะค่อนข้างไกลเลยค่ะฝั่งโชคเพิ่มทรัพย์ค่ะแล้วน้องหมีผู้ค่ะลงไปเสิร์ฟค่ะหมายเลขสี่ กลับมาค่ะ บอลแรกสวยเลยค่ะให้กับ
โอ้ยแทรก
หมายเลข อาจจะงงตำแหน่งกันอยู่ค่ะของ นี่ยังอยู่ค่ะ นี่กระโดดตีหวานๆไปค่ะ
โอ๊ย
แล้วโค้งหลังลูกนี้ทำไงคะขอแล้วทันไหมเอ่ยแล้วบอลสามต้องฟรีแน่นอนค่ะ
โอ๊ตโอ๊ตมาแรกชวนหวานเออ
ให้กลับไปที่ตัวรองของโชคเพิ่มทรัพย์ค่ะแล้วเจ้าหมีผู้โค้งลูกนี้ใส่เลยค่ะนี่ค่ะน้องเฟล
เออ
มาน้อย มาน้อยแต่มานะค่ะคนนี้ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดค่ะ แล้วหมายเลขสิบสองค่ะลงไปเสิร์ฟโอ้โห
โอ๊ยมีผู้ชอบบอลญี่ปุ่น
นกหวีดมาหนึ่งบูแทบไม่ไหวแล้วค่ะตอนนี้
แพลดชาโก เฮ้ย
น่าสงสารเนี่ยแล้วโอ้โหนี่ค่ะ
โอ๊ย
ลงแล้วค่ะบอลยี่สิบสองต่อสิบเอ็ดค่ะ
เหี้ย ได้แต่ ได้แต่บอลอะไรไม่รู้ อันนี้ไม่ข้าม เหม่อห้าร้อย เปลี่ยนแล้วแม่ แม่ตัวทีมอื่น
บอลแรกไปค่ะ
ฟาวค่ะเหยียบเส้น
ให้กับนี่ค่ะตัวนี้ค่ะ น่าจะเป็นกำลังหลักของแบงกี้ วี ซี ค่ะที่พอจะทำแต้มได้ค่ะแล้วตามมาที่ สิบสองต่อยี่สิบสอง ค่ะเปลี่ยนเสิร์ฟหมายเลขสิบลงไปเสิร์ฟให้กับทีม
โอ๊ตไหวๆหน่อยด้วย ท่าแปลกๆ มาแรก ถ้ามึงไม่ปิดปากก็ผ่านแล้วอ่ะ
นี่ค่ะ กรรมการนี่ก็แทบจะตามแบงค์แล้วค่ะหนูภู
ทำไมต้อง
หนูแสดงอาการเยอะเกินไปค่ะเขาจำไม่ได้หรอกค่ะว่าใครยืนตรงไหนอ่ะ
พี่โอ้ยดอก พี่เบ เอ
นี่ค่ะ
อ
เลิศเลิศเลิศค่ะลูกนี้ ยี่สิบสามต่อสิบสามค่ะ
อีฟิวเสิร์ฟอีกแล้ว เสิร์ฟเสีย
จบเสีย
เสิร์ฟแรงๆดูขอถึงวัดอะ
แล้วน้องฟิลค่ะ ลงไปเสิร์ฟ
ขอถึงวัดอะ
หมายเลขสิบเอ็ดค่ะ
กระโดดกระโดด
กระโดดเสิร์ฟให้ดูหน่อยค่ะนี่
โดดเสิร์ฟ อ้า
ฟิลเขาบอกว่า ปกติก็ไม่ค่อยจะได้ลงอยู่แล้วค่ะ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนไม่นาน
วันนี้ขอกระโดดเสิร์ฟให้ดูค่ะ หมายเลขหกค่ะนี่ลงไปเสิร์ฟ ยืนเสิร์ฟหวานๆค่ะ บอลแรกสวยเช่นกันค่ะแล้วโค้งยาวๆยิงไกลลูกนี้ค่ะเป็น
ยัด โอ้ยเฮียตก
set point แล้วก็ match point ค่ะ ของ เอ่อโชคเพิ่มทรัพย์ค่ะ
พี่บ๊อบเดอเสิร์ฟ
เปลี่ยนเสิร์ฟค่ะ สิบ set point อ่ะ
อ่า
นี่ค่ะแล้ว คนห่างๆค่ะวันแรกแล้วตีเลยหรือเปล่าคะไม่เอาเลยค่ะขาข้างเอาไปก่อนแล้วหมีภูค่ะให้กับน้องผิงผิงจบไปเรียบร้อยค่ะจบไป